สวัสดีครับพี่น้องปองปกพี่น้องปองไปมื้อนี้มาในช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลิน คือเก่าเหมือนเดิมครับกับบรรยากาศนะครับ อยู่ในสำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินครับพี่น้องครับ มื้อนี้กับบรรยากาศอีกมื้อหนึง ลมพัดวีวีนะครับ เตรียมความพร้อมนะครับพี่หนึ่งพี่น้องครับ วันที่ 6 เปิด นะครับม่านนะครับของเสียงสะออน นะครับผู้นำทีมงานแม่พรพิรดีนะครับพี่น้องฝากพี่ฝากน้อง ไว้น้ำเด้อนะครับไทยบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ้ง นะครับกับบรรยากาศ ในสำนักงานนะครับ จักหน่อยนะครับ มื้ออื่นก็สิตั้งเวทีนะครับพี่น้อง วันที่ 5เพื่อกันสิแรงนี่แหละครับพี่น้อง นะครับเตรียมความพร้อมไว้แต่เนิ่นๆนะครับพี่น้องครับ กับเวทีเสียงสะออนนะครับที่ตั้งเลาะๆนี่แหละครับพี่น้องครับ ตั้งนี่แหละครับหันหน้าไปทางพูนนะครับ ทางหน้าทางนะครับทางถนนเลย นะครับพี่น้องครับ บรรยากาศในสำนักงานนะครับ พี่น้องบรรยากาศอีกมือหนึ่ง โอ้ ปูหวานนรงค์ตัดออกเราเปลี่ยนเตือดี นะครับ บรรยากาศอยู่ในสำนักงานครับพี่น้องครับเมื่อคืนก็ไล่สด นะครับขายบัตร โอ้ยสอนพี่น้องนะครับ เมื่อคืนพี่น้องกับเมา บัตรนะครับ10 บัตร 1,000 คะแนนนะครับพี่น้องครับ บรรยากาศในสำนักงานครับพี่น้องครับ เอา สวัสดีครับลุงตัวโอ้ยเอาไม่เป็นยังอีก
ครับครับผม เอาไปส่งกันนะเขาเลยว่าจะไปแต่บ้านอยู่ไหน
โอ้โอ้ยเห็นเอาขึ้นดู
เนี่ยว่าจะไปแต่บ้านเพราะว่าหมู่บ้านบ่มีคนอยู่แต่ไหน ก็เลยเปลี่ยนแผนใหม่เลยนะ
เปลี่ยนแผนไหม
มันคือไหลจังซี่ไงแต่ออก
ฮะ
มันคือไหลเลย
ไหลใส่
มันไหลเลย เออ
โอ้ยมัดบุจึก
เขาจะเป็นจังไงมัดจังไงล่ะ
มันต้องมัดดึงความดิ
มัดดึงสิพ่อไหมเนาะ
เออ
ไม่ไหว
ดึงตัวนี้มัดเกี่ยวแล้วก็เดี๋ยว ทกขึ้นไปมัดกับตัวเทิงไหม
เออ โอ้
นี่ครับลุงตู่ทำไมเป็น โอ้ได้ยินข่าวว่าวันที่ 18นี่งานเดียวกันมั้นี่
งานเดียวกันนะกำลังจัดสถานที่อยู่นั่น้
โอ กับเพชรลำเพลินที่ไปเล่นนี่
เพชรลำเพิ่มไม่ได้ไปเล่นเลย
ฮะ
ไปเล่นที่บ่
นี่คลิปฮะ
ไปเล่นที่บ่ยังไง
เอ้าเพชรลำเพลินเพิ่นว่า18 เด้
แต่ว่า รู้จักว่าไปตั้งวิธีนะ
บ่
วงเฮาเนี่ยไปตั้งวิธี
โอ้ฮะ
เอาวิธีวงเฮาไป
นะครับพี่น้องรอลุ้นกันนะครับ นี่
มาลุ้นกันเนาะ
มาลุ้นกันว่าที่เป็นวงเต็มหรือวงตั้งใดแบบมินิคอนเสิร์ตบ่ หรือแบบใดนะครับพี่น้อง
วงไงนะเครื่องเสียงวงเฮาบ่
ฮะ แมนอาจจะเป็น จังทาเบิ้งนะครับพี่น้องเดี๋ยวท่านดูว่าไปเป็นแบบใดนะครับ
ไหลคือเก่าบ่
นี่ แต่ทุกปีก็มีแต่เวทีเนาะ
ผู้หญิงเขาสิแสดงอยู่ที่ว่าการอำเภอเลย
เออ
ปีนี้สิไปแสดงอยู่บึงกุยเลย
โอ้บุงกุยห้วย
รู้จักบึงกุยปะ
ฮู้จักหัวหน้าอยู่ก็อยู่นี่แหละ
หัวหน้าไหม
หัวหน้าเพชรบุงกุย
แม่นบ่
แม่น
ว่าไปละ
<laughs>
หัวหน้าเจ้าออกบ่นะ
หัวหน้าเจ้าวัก
โอ้
แมวสมอ
แอบบ่งานบ่
ครับก็บรรยากาศฮะ
กินข้าวกินน้ำแล้ว
ยัง น้อยกูละ นะครับ บรรยากาศพี่น้องตัด ต้นนี้ออกแล้วก็โล่งแล้ว นะครับ ตัดต้นนี้ออกโล่งเลยนะครับปู วันนรงค์นะครับพี่น้อง ก็บรรยากาศไทยบรรยากาศที่พี่น้องเบิ่ง ฟังเสียงนกเสียงกา นะครับ นี่ นะครับ จักหน่อยพี่น้องครับจักหน่อยก็สิตั้งเวทีนะครับ บ่ายๆพุ่นละนะครับ ตั้งเวทีเสียงสะออนนะครับ ที่เวทีตั้งมือใดนี่ลุงตัว ที่เวที
น่าสิมาแรงละ
โอ้มื้อแลงนี่เนาะ ว่ามื้ออื่นก็วันที่5แล้ว
เฮ็ดหยังมันสิได้เตรียมการเด้
เตรียมการเด้อ เตรียมการแต่เนิ่นๆ
มาได้พ่อบ่พ่อ
เออ
หนังสือบ่ซื้อ
นี่ครับพี่น้อง โอ้ย นี่ข่าวว่าเพิ่นนี่เปิดขายบัตรหน้างานพร้อม โอ้พี่น้องรอลุ้นเด้อครับผู้ใดอยู่ทางไกลมาเด้อนะครับหน้างาน บรรยากาศดีอีกมื้อหนึงนะครับ เพิ่น เมื่อวานแม่พรเพิ่นก็ได้มาทำความสะอาด บ้านอาจารย์นักดนตรีพี่น้อง นี่ครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องครับบ่มีหยังไร ครับถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่ง ในสำนักงาน นะครับ ครับ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อนะครับ พี่น้องนะครับ มันก็บ่มีหยังดอก ก็ถ่ายนะครับ วนไปวนมาอยู่นี่แหละครับ พี่น้อง ให้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งกับบรรยากาศนะครับ ความเปลี่ยนแปลงในสำนักงานนะครับ พี่น้องครับ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าในสำนักงานนี้มีหยังแหน่นะครับ การอัปเดต การเคลื่อนไหวต่างๆ นะครับ ช่องเสี่ยอ๊อกก็สิอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ พี่น้องครับ กับบรรยากาศในสำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ นี่ แม่ อสม. ก็ทันได้ตื่นอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อ ที่กดติดตามช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินมานะครับ เดี๋ยวเสี่ยอ๊อกก็สิถ่ายบรรยากาศพี่ให้น้องเบิ่งอีกนะครับ ไปเรื่อยๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้องครับ ก็ขอคำว่าสวัสดีครับ นี่ก็ให้ฮอดจัก 8 นาทีก่อนพี่น้องนะครับ นี่ พ่ออ้วนบ่ สวัสดีครับพี่น้องครับ